กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระนะครับแล้วก็ช่องไอเซนนั่นเองนะฮะอ๋อลืมไปนะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยนะ ยังไงก็ฝากเหมือนเดิมนะชื่อช่องใหม่ของเราก็คือ NP Game Caster นะครับ โอเคแต่เราก็ทำ คอนเทนต์แนวเดิมนะครับคอนเทนต์ฮาคอนเทนต์สนุกสนุกนะครับมีทุกแนวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะโอเค วันนี้เราก็มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับตัวที่เราเล่นก็คือ Zephys นะครับเป็นฮีโร่เก่านะครับแต่ก็เป็นฮีโร่ที่น่าเล่นนะครับเนื่องจาก ยืนเลนได้ support ได้ป่าก็ได้นะครับตัวนี้โคตรมีประโยชน์นะครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับยิ่งแรงนะครับโอเค เราก็มาเล่นเป็นตำแหน่งป่านะวันนี้ ฟาร์มไปก่อนนะยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับโอเคฟาร์มไป เราก็มีไบรอนนะครับเป็น offlane นะครับแล้วก็ carry เราจะเป็นแวนนะครับซึ่งได้ first blood ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไบรอนได้อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ mage จะเป็น ผีเสื้อโดนลิงค่ะ <laughs> ไบรอนไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ไบรอนน่าจะเคลียร์เลนนะครับ โอเค แล้วก็มี support เป็นอลิสนะครับ เรายังไม่ใช้ ulti นะเดี๋ยวเก็บไว้เผื่อได้ใช้นะครับโอเคไปกันต่อนะครับ ศัตรูน่าจะยังไม่มานะโอเคเดี๋ยวเราไปป่วนป่าเลยไหมโอเคเจอศัตรูนะครับเจอพี่ลิงนะจังหวะนี้กดโจมตีนะแต่เพื่อนไปไหนมันไม่รู้นะ ขอจักตัวโอเค ทุบ เก็บไป แล้วก็เก็บหนึ่งตัวโอเคแวนตายไป แต่แวนก็เก็บพี่ลิงมาได้นะแล้วก็เก็บอีกสักหนึ่งตัวโอเคได้หนึ่งตัวนะครับ ศัตรูตายไปสามแล้วจังหวะนี้ ยังไงเจอจังหวะนี้เจอกระต่ายทุบหนึ่งทีนะลดก่อไปแล้วก็สไลด์โอเคเก็บกระต่ายมาได้อีกเป็นตัวที่สี่ลิงกลับมาเกิดใหม่นะจังหวะนี้ขอสวนสวน สวน ตายไป โอเค เลือดน้อยเกินไปนะครับ ไม่มีส่วนนะโอเคยังไงจิกซี่รอดไหมจิกซี่จังหวะนี้ไม่รอดโอเค ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ก็คือสวยนะเพราะศัตรูตายไป4ตัวนะครับ สกอร์รวมอยู่ที่7-5นะครับสกอร์เดี่ยวเราอยู่ที่1 kill 1ตาย1 assist 3นะโอเคฟาร์มไปก่อนนะจังหวะนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีไป ยามศึกเรารบยามสงบเราเข้าป่า ฟาร์มหาตังค์ โอเค บนน่าจะยืนไหวนะ จะไปส่องสอดส่องดูนะครับ ยังไงฮะ ไม่ทันนะเมื่อกี้มาช้าไปนะ เจอพี่ลิงจังหวะนี้ทุบแล้วก็สไลด์หนึ่งทีแล้วก็ skill 2โอเคเก็บพี่ลิงมาได้ เดี๋ยวเคลียร์เลนแล้วก็ไปช่วยด้านล่างนะครับ เอ้ยศัตรูไม่กลับ โอเคเดี๋ยวเอา หนอนให้เพื่อนนะครับหนอนม่วงนะครับตี ไป ตีไป ตีไป ยิ่งเวลน้อยนะครับมันก็ยิ่งเกาะก็น้อยเลือดก็น้อยนะครับ <coughs> ไมลอนบวกอยู่ แต่เราก็บวกเหมือนกัน ตัวนี้ไม่รอดไม่รอดนะเราขอสักตัวดิศัตรูมา1 2 3ศัตรูมี3นะครับจังหวะนี้ เราสู้ไม่ได้นะโอเคขอถอยก่อน ดูดเลือดสักหน่อยโอเค แต่เป็นตัวหนึ่งที่ตายไม่ค่อยง่ายนะตัวนี้เป็นตัวที่แอดมินค่อนข้างเล่นบ่อยนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดตัวมาก็เล่นส่วนมากจะ แต่ก่อนจะเป็นสายนาคอสสาย Zephys แล้วก็สาย ซานิดนะครับจะประมาณ3ตัวนะครับจับป่าเพราะว่าแอดมินเล่นตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งป่านะครับ เป็นตัวแรกที่เล่นเลยคือนาคอสนะของเกมนี้นะครับ เพื่อนบอกโดดมาเล่นนะนาคอสเล่นง่ายที่สุดเพื่อนบอกอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็หลอกเราเข้าป้อมนะไปตายป้อมนะครับ <laughs> น่าจะช่วง ปีที่2นะถ้าจำไม่ผิด อ๋อปีแรกแอดไม่มีโทรศัพท์เล่นนะครับ ปีที่2ก็ทุบสักหนึ่งทีโอเคขยะถึงเฉยเลยนะครับ อะไรไอ้หนูตามมาทำไมโอเคไอ้หนูตายไปแล้ว ระยะค่อนข้างไกลนะครับ ตัวนี้ดักหน้านะครับขอทุบสักหนึ่งทีโอ้ เป็นร่างอมตะนะครับเราเข้าไปต่อไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่อมตะน่าจะต่อได้นะเมื่อกี้ เจอลิงนะจังหวะนี้ขอทุบไปเลยแล้วกันนะครับปัก <laughs> ต่างคนต่างทุบไม่โดนเนี่ยโอเคแต่ไม่เก็บได้ <laughs> ลิงก็ทุบเราไม่โดนนะเราก็ทุบลิงไม่โดนนะเมื่อกี้ จังหวะโบ๊ะบะมากนะครับต่างคนต่างทุบไม่โดนนะ <laughs> โอเค สามารถตัดคลิปลงเป็นคลิป short ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กหรือว่าใส่ชื่อช่องให้แอดได้ให้แอดด้วยก็ได้นะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะได้คลิปในช่องไปลงก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แล้วก็ติดเขาเรียกว่าติด แฮชแท็ก ให้แอดด้วย <laughs> ติดเครดิตให้แอดด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราไม่จดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว ใครอยากเอาไปลงเอาไปอะไรก็สบายนะตามสะดวกตามสบาย ตี ไม่ ขอสักเอาไปตามแม่ไปลูกโอเค ค่อนข้างน่าเบื่อนะไอ้ชาถ้าคนเล่นเป็นนี่คือ แทบจะเข้าใกล้ตัวไม่ได้นะครับ แกพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ช่องต่อนะครับ ใครที่อยากจะเอาคลิปในช่องไปลงก็สามารถเอาไปได้นะครับ แต่ว่าพยายามติดแฮชแท็กหรือว่าติด เรียกว่าอะไรเครดิตช่องให้ด้วยแล้วกันนะจังหวะนี้ตุ๊บแล้วก็โอเคเก็บมาได้อีกหนึ่งตัวนะ ติดแฮชแท็กช่องให้ก็พอนะครับเราไม่เอาอะไรเยอะนะครับ <coughs> สำหรับใครที่อยากจะเอาไปลงก็บวกต่อเลยแล้วกันลิงจังหวะนี้ ไปไหนนะเพื่อน ไม่กลัวนะเลือดน้อยพี่ก็ดูดได้นะครับจังหวะนี้สวนเลย เก็บโอเค กระต่ายอีกสักตัว ตุ๊บ ไม่รอดเลยเมื่อกี้ <laughs> กะจะไหลกระต่ายต่อเป็นตัวที่3นะครับแต่เลือดน้อยเกินไปนะครับ ถ้าได้เมื่อกี้เกือบหล่อเลยนะกระต่ายมาหยุดก่อนนะ กำลังจะเกิดพี่กระต่ายมากุมกำเนิดซะก่อน โอเคเราเคลียร์คลิปดันสูงๆให้เพื่อนก่อนนะครับ เดินผ่านป่าก็ฟาร์มไปนะครับจะได้ตังค์เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินเกมแบบง่ายๆนะครับของป่านะครับ แผ่นนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรยากนะครับเป็นป่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแต่คนไม่ค่อยชอบเล่นนะเพราะเป็น อีกหนึ่งตำแหน่งที่ค่อนข้างกดดันนะครับจังหวะนี้ โดนสตัน ยังไงล่ะลิงกระต่ายอย่างเดียวโอเคแขน <laughs> เล็งกระต่ายอย่างเดียวนะเมื่อกี้ไม่ได้สนใจตัวไหนนะครับ ไปกันต่อนะครับเพื่อนเราหนอนม่วง ยังไงหนอนม่วงเป็นของใคร เข้าไปแล้วก็กด ลัดสวยๆโอเค ขอปล่อยกลางดีกว่า เดี๋ยวขอบัฟแดงก่อน ยังไงเข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ไปไหนแล้ว สักตัวโอเคได้กระต่ายนะครับ ไม่ถึงครับ โอเคจังหวะนี้คาดว่าน่าจะจบได้นะ ยังไงไม่กล้าเข้ามานะครับลิง โอเคจังหวะนี้มีคลิปเรียบร้อยขอทุบสักหนึ่งตัวโอเคเก็บลิงไม่ได้แล้วก็ เขาเรียกว่าเย็บถอยนะครับเราไม่เข้าไปลึกนะเพราะว่าเราไม่มีเลือดโอเค ศัตรูตายไป4นะน่าจะ กันป้อมไม่ได้นะจังหวะนี้ขอสักหนึ่งตัวโอเคเก็บได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับใครที่ดูจนจบหรือว่าใครที่ชอบก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อไปนะแล้วก็ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้แอดมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม <laughs> แอดจะพยายามพูดชัดๆนะครับเพราะว่ามีคนติเตือนว่าแอดพูดเร็วนะโอเคของก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
Our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today.